ขับรถอิแก่100 กิโลไปรับไอ้หรั่งถึงบ้าน ไอ้เหี้ยโคตรได้
เอามันมาทำไม
สวัสดีครับทุกคนมาแล้วมาแล้วอันนี้คือไปอัปเดตมาคือว่าพรุ่งนี้คืออยากจะสักครั้งหนึ่งในชีวิตคือ
เออ
อยากจะเอารถอย่างเงี้ยคือเราไม่เคยทำเลยแต่มันเป็นความคิดที่แบบคิดมานานแล้วคือตั้งแต่เราซื้อรถหลายๆคันมาคืออยากทำสักครั้งหนึ่งคือขับข้ามจังหวัดอย่างเงี้ย กูอยากรู้ว่ามันจะไปถึงไหนอะ
มึงเอารถดีๆขับได้ไหม
ไม่อยากลองดูว่าแบบว่าเฮ้ยไอ้เดี๋ยวคนก็แบบว่าโอ้โหพี่ในเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอยากจะมีรถสักคันหนึ่งเฮ้ยมึงไม่ต้องไปซื้อแบบมือหนึ่งหรืออะไรนี่แนะนำอย่างนี้
อ๋อเออ
มันลั่นกว่ามึงดูในเบาะนี่มึงดูดิเนี่ยนี่เฮ้ยอันนี้ไม่แพงนะเบาะไม่แพงอันนี้เบาะอะไร
รวมทำประมาณ 400ไม่รวมผ้า
รวมทำ อ่ะประมาณ500นี่จะได้เบาะอย่างเงี้ยเนี่ยมึงดูดิเฮ้ยงานเนี้ยบนะ
เออ งานดีงานดีอ่ะ
ก็คือว่าเฮ้ยมึงไม่ต้องไปแบบว่าซื้อรถแบบว่าโอ้โห10,000 20,000 30,000หรืออะไรคือนี่ 2,500 บาท
<laughs>
คันนี้มึงดูแล้วมึงดูไปทำเบาะดูดิดีนะนี่นะครับผมก็ใครที่แบบว่าสนใจผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับผมไปรถมือสองตามจังหวัดพวกมึงอะมันจะมีอยู่พวกอย่างเงี้ยคือวันนี้เราจะมาหลักๆเลยคือจะมาแบบว่าเช็ครถหน่อยเช็ครถเช็คน้ำมันเช็คอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรับไอ้หรั่งพรุ่งนี้นะครับผมไปรับไอ้หรั่งพรุ่งนี้มันต้องเช็คอะไรบ้างวะเช็คน้ำมันใส่น้ำมันใช่ไหม
เออ แต่น้ำมันเพราะครั้งที่แล้วน้ำมันรั่วใส่หัวเทียนหลุด
น้ำมันมันมีปัญหาคือใส่น้ำมันแล้วก็แบบพวกเลือกคันสตาร์ทหรืออะไรอย่างงี้เว้ยแต่ก็เราจะ
อืม เออน้ำมันท่วมด้วยครั้งที่แล้วอ่ะ
แต่จะมาลองดูว่าแบบว่าขับแบบว่าสัก100 โลถึงอยู่เนาะ
ถึง
ถึงไหม
ถึง
100 โลเนี่ยอยากจะรู้ไหม <laughs> สภาพมันจะเป็นยังไงคือผมจะขับคันนี้ไปรับไอ้หรั่งนะ
เออเอา
เนี่ยจะขับคันนี้ไปรับไอ้หรั่งเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าจะมาแบบว่า เช็คหน่อย แล้วถ้าจ่าบอสเจอจ่าบอสเป็นไงวะเนี่ย
โอ้โหจับก็จับไปเหอะเนี่ยสภาพเนี้ย
จะได้บอกดี
เออเออเอาเบาะคืนบอกเขาเอาเบาะคืนเอารถไปเลยเอาไปลกโรงพักเล่นๆอ่ะ
ก็ ลองสตาร์ทมันจะติดอยู่ไหม
<laughs> หัวเทียนมันรูดเนี่ย
แล้วมันติดได้ไหม
มันต้องเอาหัวเทียนเจียน
แต่เหอะ เฮ้ยแต่มันติด
<laughs> มันติดมันติด
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบว่าก่อน1 วันก่อนไปรับไอ้หรั่ง1 วันนะครับผมเราจะมาแบบว่า fit check มาหน่อย fit check
เออ <laughs> เย็นกัน
อะ
หน่อย
fit check กันหน่อยคันนี้นะครับผมก็เฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเรากลับจากเราไปหลังมาเดี๋ยวเราจะไปนี้เปลี่ยนล้อ
เออ
แล้วก็เปลี่ยนท่อคือเอาจริงๆนะคนดูมันมีคนเม้นคนหนึ่งไว้แบบว่าโอ้โหพี่คันนี้อย่าไปทำมันเลยนะผมสงสารมันผมอยากดูมันต่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าแต่ใจผมไม่ได้อยากทำมันพังอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ
อืม มันมีหมดอ่ะ
ไอ้ยี่ ไปเลื่อนเจอใน Shopee มัน มีร้านที่มึงส่งมา
เออ
คือเป็นร้านใน Shopee คือร้านที่ขายอุปกรณ์แต่งรถทุกอย่างเกี่ยวกับคิตตันโดยเฉพาะ
<laughs> เออใช่
คือมันมีทุกอย่างเกี่ยวกับคิตตันโดยเฉพาะก็เลยว่าเออว่ะแสดงว่ามันยังมีคนเล่นอยู่ถ้ามีคนขายแสดงว่ามันยังมีคนเล่นอยู่จัดมานิดนึงคันนี้นะครับผมแต่ว่าจะแต่งให้มันแบบประมาณนึงแหละแต่ไม่ได้แบบทำแบบแต่งเครื่องอะไรขนาดนั้นหรอกนะ
เออพลิกเครื่องหน่อยแค่นั้นน่ะ
ฟิตเครื่องน่าจะลั่นอยู่เนี่ยโช้คเราก็ได้ของแท้ไปแล้วไงนี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อเดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อแล้วก็จะเปลี่ยนล้ออะไรเยอะนะครับทุกคนแต่ถือว่าคันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะ
แต่ตอนเนี้ยท่อแม่งโคตรน่ารำคาญน่ะ
แต่ท่อมันน่ารำคาญจริงอันเนี้ย มันอาจจะแบบ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวลองแบบว่า fitting รถแล้วก็เอ้ยหลายๆคนถามว่าแบบขับเอาโมแต่ขับรถขับอะไรขับอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าหาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างมันจะมีคนเงี้ยแต่แบบว่าคือคนที่เขาชอบขับรถอะคือผมมาเป็นคนชอบขับรถแต่มอไซค์อะน้อย
อ่า อืม
นะแต่ว่าเพิ่งมาแบบว่าเฮ้ยเราจะแบบกลับมาเล่นกับมันอะไรอย่างเงี้ยคือจะชอบขับรถเพราะว่าเวลามันขับอะว่านะมันมีนะเวลาคนที่เขาแบบชอบขับรถอะมันได้คิดนะเว้ยเวลาขับไปแบบมันมีแบบได้คิดได้อะไรได้แบบอยู่กับตัวเองได้แบบคือมันมีแบบทางตรงทางโค้งทางอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องขับขี่อย่างปลอดภัย
อืม เออ
มันเหมือนอะไรรู้ไหมตี
เหมือนอะไรวะ
คือการขับรถเนี่ยมันก็เหมือนการลงทุนแหละเราก็ต้องเลือกทางที่ปลอดภัยสำหรับเส้นทางการขับขี่ของเราหรือว่าเส้นทางการของเรา
ถูกต้อง อ่า อ่า
กูแนะนำนี่เลยใครที่แบบอยากลงทุนแบบว่าแบบปลอดภัยนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงก็ขอแนะนำนี่ FBS
เอ้ย
นี่เดี๋ยวพาไปดูก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปรับไอ้หรั่งนะ ไปดูนี่ก่อนเลยก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมขอแนะนำนี่เลยครับเพื่อนๆ FBS นะครับผมโบรกเกอร์ระดับโลกที่อยู่มานานกว่า 16 ปีมีผู้ใช้มากกว่า 27 ล้านคนทั่วโลกนะครับและยังได้รับการกำกับดูแลระดับสากลตรงนี้แหละครับเพื่อนๆทำให้ผมมั่นใจว่ามันปลอดภัยครับผมโดยเฉพาะสำหรับมือใหม่อย่างเราๆเริ่มต้นง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ถ้าเรายังไม่ชัวร์นะครับผมเขายังมีบัญชีให้เราทดลองเล่นก่อนได้ครับเหมือนเราหัดขับรถในลานก่อนลงถนนจริงครับตอนนี้ FBS ยังมีโปรเด็ดๆฝากครั้งแรกรับโบนัสไปเลย 100% ครับเพื่อนๆและถ้าใช้โค้ด NONTAWAT100 จะได้เพิ่มอีก 20% ครับก็จะรวมเป็น 120% ทันทีเลยครับโคตรเยอะสิ่งที่ผมชอบใน FBS นะครับคือความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นทองคำเป็นน้ำมันหรือจะเป็นสกุลเงินก็มีครบครับนี่ครับเพื่อนๆผมลองใช้เองแล้วใช้ง่ายมากๆครับรู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้เดินทางคนเดียวเว้ยเพื่อนๆแต่จะมีเพื่อนร่วมทาง support ไปด้วยกันครับใครที่สนใจอยากจะเริ่มลงทุนนะครับผมว่าแอป FBS เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับแต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงครับผมควรศึกษาให้ดีก่อนที่เราจะลงทุนนะครับแล้วก็โปรดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับใครสนใจสามารถโหลดแอปผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วใส่โค้ด NONTAWAT100 รับโบนัสฟรีๆไปเลยครับเริ่มต้นง่ายๆเหมือนเราขับรถออกมาชิวๆเปลี่ยนบรรยากาศนั่นแหละครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมแนะนำเลยนะครับ FBS นะครับผมตอนนี้มีโปรเด็ดๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโย่ไปครับทุกคน ไอ้เอ้ยลืมกดอัด ขับมาตั้งนานลืมกดอัดไว้ ไปครับไปรับไอ้หรั่งกันดีกว่าเรา ชิวๆนะ ตอนนี้บรรยากาศแบบลั่นจัด ก็ประมาณ100 โลไว้ทุกคน ประมาณ100 โลนะจะไปถึงไอ้หรั่ง โอ้โห คนดู วิวโคตรดี นี่ ชิวๆกันไป อากาศโคตรเย็น เชี่ยขับมาโคตรไกล เดี๋ยวเรามาดู react ไอ้หลังกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงอะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงบ้านหลังแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ไม่ใช่ แมวดิ นี่ มารับไปหลังแม่มารับไปหลัง มารับไปหลัง นี่มารับไปหลังแม่ ถึงแล้วถึงแล้วครับถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว ถึงแล้วโอ้ โคตรหล่อ
แม่ก็ว่าใคร
โอ้โหหล่อจัด
มันไม่เคยมีรถแบบนี้มาหน้าบ้าน
อันนี้ โอ้ หลังมาดูเบาะ ดูเบาะดูคาบู โอ้โหได้จัด
ไอ้หลังนั่งคันนี้เลยปาล์มไปเลย
อุ้ยโคตรได้ ยิง เป็นไง
เขาเลิกฮิตกันแล้วอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ เลิกไม่เลิกไม่เลิกอันนี้คือแบบเฟี้ยวจัด โอ้โห
โอ้ยทำไมดีไหมครับนี่
เฮ้ยวิ่งดีวิ่งดีอันนี้วิ่งดี
น้ำมันไม่ไหลอ่ะ เพิ่งเปลี่ยนในเช้าเลย
ไปลองหลังบ้านไป
เปลี่ยนเมื่อเช้าเนี่ย
เอาไม่ลองหลังบ้านไปอะ
ไป
ตรงนู้นลอง
นี่ครับขับมารับหลังโคตรได้
เอามาทำไม
เอ้ยจะรอจัดหลังลองตาดูก่อน
ให้หลังพาขับไปนู่นอ่ะไป
เออ
ทางนู้นอ่ะ
มาดิ
เอาไหมล่ะ
ไปทางนู้น
ซ้อนไป
เออ ไงล่ะ ไงล่ะ ไป
ไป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 
เดี๋ยว
go go go
ไป
อุ้ยมันทุ่งจังวะ
ไอ้เหี้ย ฝนตกด้วย ไงล่ะ ไงล่ะอะไรกันดิ ไอ้เหี้ยโคตรได้ โอ้ ฝนตกว่ะ
ฝนตกว่ะโอ้ถ้าฝนไม่ตก
ไอ้หลังต้องหาที่จอดก่อนว่ะ ฝนตกคนดูโคชิว
แต่ฝนไม่ตกว่ะ
อันนี้เขาลองนี่เหรอ
ตาย
เฮ้ย
เมฆโอ้โห
โอ้โห เอาเขาลองกันตรงนี้เหรอ
เนี่ยตรงนี้สนามแข่งเลย
เอาดี
เอาไง
อันนี้คือสนามแข่งรถของไอ้หลัง
ใช่
ลองไหมลองไหม
เอา
อันนี้ไอ้หลังลองดิ
อุ้ยแต่ควันกลางดักเลย
อันนี้
ผมนั่งเรือแน่เลยว่ะ
ฮะ เนี่ยมันจะเอาแล้วเนี่ย มันเอาแล้ว
เอาเลยเอา
แม่งโคตรได้คิดเห็นไง
โอ้มันเซียนกูรู้หน้าตามันเซียนจัดอ่ะ
แม่ลังแบบงงอ่ะว่ามึงทำอะไรกันเนี่ยไปทุกคนว่ามันฝนตกหนักแล้ว
เออ
นะแต่นี่ก็ ถือว่า mission สำเร็จนะเราแค่บอกว่าขับมารับไปเฉยไม่ได้ขับกลับ
ใช่
ไปเดี๋ยวเอารถขึ้นนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านดีกว่าผมว่าฝนน่าจะตกอุ้ยมันมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้ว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 มากับฝนน่ะ
แล้วมันอยู่กัน ไม่แสบหน้า
เป็นไงแรงอะ
แรงเลยแรงแรง
ตายจัด โอเคครับทุกคนตอนนี้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นไงครับวันนี้
โอ้โหชิลมาก
ไอ้หลังเป็นไง
มาก
เว้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วถือว่าคันนี้คือแบบประสบความสำเร็จทางด้านความรู้สึกนะคันนี้ขับสบายขับสนุกทนด้วยทนมือทนนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมไปเดี๋ยวเรา stream กันแล้วใช่ไหมเจอกันใครที่ดูคลิปนี้ก็มาดู stream ได้นะครับผมเดี๋ยวหลังจาก run stream แล้วเจอกันครับทุกคน let's go.